รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรมธนารักษ์บริหารทรัพย์ของแผ่นดินอย่างมืออาชีพ เพื่อลดปัญหาการผิดนัดชำระกู้กยศ.ในการค้ำประกันเงินจากบุคคลอื่นจนทำให้ผู้ค้ำประกันต้องมารับภาระแทนบอร์ดกยศ.จึงเห็นชอบยกเลิกการค้ำประกันการชำระเงินคืนกองทุนกยศ.เริ่มปีการศึกษา 64 ครับ
เรามักจะได้ยินเรื่องของคนที่ กู้ยืมกับกยศ.แล้วก็ผิดนัดชำระคราวนี้ผลพวงที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ค้ำประกันเนี่ยได้รับผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาเกิดกรณีแบบนี้มากน้อยขนาดไหนบ้างครับ
เราให้นักเรียนกู้ไปแล้วประมาณ6ล้านคน เรามีผู้ค้ำประกันมากกว่า6ล้านคนนะครับ เพราะนักเรียนบางคนเนี่ยมีผู้ค้ำประกันมากกว่า1คน
ครับ
ทีนี้นักเรียนเนี่ยปิดบัญชีไปแล้วประมาณ1ล้านคน อยู่ระหว่างการเรียนอีก1ล้านคน ทีนี้ระหว่างคนที่เหลืออยู่ประมาณ3ล้านกว่าคนเนี่ยก็มีคนที่ผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งเราก็ฟ้องไปแล้วประมาณล้านกว่าคน ผู้ค้ำประกันเหล่านี้ก็โดนฟ้องไปด้วย ซึ่ง ประมาณ 85% เนี่ยเป็นพ่อกับแม่
ครับ
แล้วก็ประมาณ 14% เนี่ยเป็นญาติพี่น้อง คือลุงป้าน้าอา แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคุณครูเป็นคนอื่นๆประมาณ 1% สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าเราน่าจะมีการยกเลิกการค้ำประกัน แล้วให้น้องๆค้ำประกันตัวเอง
ครับ
คือไม่ต้องมีผู้ค้ำแล้วนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษานี้เป็นต้นไปครับ
ครับ
บอร์ดกยศ.ยังได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สู้ภัยโควิดด้วยการลดดอกเบี้ยเหลือ 0.01% สำหรับผู้ที่ไม่ผิดนัดชำระจากปกติดอกเบี้ย 1% เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ถึง 31 ธันวาคม 64 ครับ
สำหรับลูกหนี้ที่ชำระดีมีมาตรการช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับ
เราก็คำนึงถึงส่วนนี้เหมือนกันครับเพราะลูกหนี้ดีวันนี้มีมากกว่าลูกหนี้ที่ชำระผิดนัดชำระหนี้
ครับ
วันนี้เราลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะสำหรับลูกหนี้ชั้นดีที่ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้เนี่ยจนถึงสิ้นปีนี้จาก 1% เหลือ 0.01% ครับ
กยศ.ยังขยายเวลามาตรการสู้ภัยโควิดถึง 31 ธันวาคม 64 ครับ ทั้งการลดเบี้ยปรับ 100% กรณีชำระหนี้ปิดบัญชี การลดเบี้ยปรับ 80% สำหรับกลุ่มยังไม่ถูกดำเนินคดี การลดเงินต้น 5% หากชำระเงินและปิดบัญชีในคราวเดียวกัน รวมทั้งการลดเบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปีสำหรับการชำระหนี้ตามกำหนดครับ
มาตรการที่เราขยายไปถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ มาตรการแรกคือ น้องๆบางคนเนี่ยที่เคยผิดนัดชำระหนี้เนี่ยแต่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้เนี่ย ถ้ามาปิดบัญชีวันนี้เราลดเบี้ยปรับให้ 100% เลยครับ ไม่คิดเบี้ยปรับเลย บางคนอาจจะเคยผิดนัด1งวด2งวดเนี่ยถ้ามาจ่ายทันงวดนะครับลดเบี้ยปรับให้ 80% นะครับมาตรการที่3ก็คือ วันนี้เราลดเงินต้นให้ 5% สำหรับคนที่ ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้แล้วต้องการจะปิด วันก่อนก็มีคนหนึ่งที่กู้ไปหลายแสนบาทไปเรียนแพทย์นะฮะวันนี้มาปิดบัญชีก่อนที่จะ ครบกำหนดวันนี้ลดเงินต้นไป 5% นะครับแล้วก็มาตรการสุดท้ายเนี่ยลดเบี้ยปรับ จากเดิมที่เราคิดเบี้ยปรับอยู่ที่ 7.5% เนี่ยเหลือ 0.5% จนถึงสิ้นปีครับ
กยศ.ยังใจดีครับชะลอการฟ้องร้องดำเนินคดีผู้กู้ผิดนัดชำระประจำปี 63 ถึง 64 งดการขายทอดตลาดจนถึงสิ้นปี 64 เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด -19 ครับ
ทุกวันนี้ จากสถานการณ์โควิดเนี่ย ปกติทุกปีเราต้องมีการฟ้องลูกหนี้ปีนี้เราจะงดการฟ้องลูกหนี้ไว้ก่อนครับแล้วก็งดการขายทอดตลาดด้วยสำหรับลูกหนี้ที่เคยถูกบังคับคดีไว้
ในช่วงหน้าครับไปติดตามดูว่าธกส.จะเตรียมปล่อยกู้ฉุกเฉินเพื่อบรรเทาปัญหาโควิด -19 ให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ จากปัญหาโควิด -19 ครับทำให้เกษตรกรหลายคนกระเป๋าตังเบาหวิวขาดเงินชำระหนี้เพื่อเป็นการดูแลลูกหนี้ให้คลายความกังวลธกส.จึงพักชำระหนี้ทั้งเกษตรกรผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรตามความสมัครใจยืดเวลาออกไป 6 เดือนถึง 1 ปีครับมีผู้มีสิทธิ์กว่า 2.82 ล้านรายครับ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในเรื่องของการบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ทางธกส.เองก็เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินของรัฐที่เข้ามามีบทบาทในการบรรเทาผลกระทบในครั้งนี้ด้วย อย่างเรื่องของการพักหนี้มาตรการในการช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างครับ
คือการพักหนี้สำหรับโควิด ระลอกที่3นี่นะครับสำหรับเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเป็นหนี้ที่เกิดก่อนเดือนพฤษภานะครับฉะนั้นเราก็จะพักชำระ ต้นเงินเพียงแต่นำดอกเบี้ยมาชำระนั่นก็ถือว่ากระบวนการบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับภาระหนี้สินที่มีกับธนาคารเนี่ยถือว่ารัฐบาลได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลครับครั้งนี้เป็นการพักหนี้แบบสมัครใจ ฉะนั้นแล้วเกษตรกรรายย่อยนะครับ3 ล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาแสดงความประสงค์ ถ้า ได้รับผลกระทบนะครับรายได้ก็ดีนะครับภาระสินค้าการเกษตรนี่ได้รับผลกระทบก็สามารถที่จะเข้ามาบอกกล่าวพูดคุยกับพนักงานธกส.ได้ครับ
เมื่อพักหนี้ให้แล้วครับธกส.ยังต้องการเติมกำลังซื้อให้กับเกษตรกรจะได้มีเงินใช้จ่ายจุนเจือครอบครัวจึงปล่อยกู้ฉุกเฉินตามมติครม.หวังดูแลกลุ่มเกษตรกรลูกจ้างภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เตรียมวงเงินไว้ 10,000 ล้านบาทครับคิดดอกเบี้ยคงที่ 0.3% ต่อเดือนปลอดหนี้ 6 เดือนแรกวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทไม่ต้องมีหลักประกันระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปีครับ
ในเรื่องของสินเชื่อฉุกเฉินเราช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
เกษตรกรรายย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบต้องการเติม การเม็ดเงินสำหรับการดำรงชีวิตในระยะสั้นเนี่ยนะครับมติครม.เมื่อวันที่ 5 พฤษภาได้เห็นชอบนะครับในเม็ดเงิน 10,000 ล้าน เพื่อที่จะให้ธกส.ได้มาดูแลเกษตรกรรายย่อยนะครับแล้วก็ผู้รับจ้างภาคการเกษตรเดือดร้อนจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุน และที่สำคัญนะคือได้รับผลกระทบจากโควิดครั้งนี้นะครับต่อรายเนี่ยวงเงินสินเชื่อ 10,000 บาท สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับที่น่าสนใจคือระยะเวลาการชำระคืนเนี่ยนะครับปลอดการชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนะครับแล้วก็ระยะเวลา 3 ปี แล้วก็ครั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ผ่อนปลนเรื่องของหลักประกัน
เมื่อยังอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมครับ ผู้ที่สนใจแจ้งเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้และขอเงินกู้ฉุกเฉิน สามารถติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ Official BAAC Family หรือที่เว็บไซต์ baac.or.th ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 ครับ
วันนี้ช่องทางการติดต่อง่ายมากครับสามารถลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official BAC Family นะครับก็จะสามารถมีข้อมูลเข้ามาพนักงานก็จะมีฐานข้อมูลแล้วก็จะติดต่อกลับไปเพื่อจะได้นัดหมายการมาพูดคุยทำนิติกรรมสัญญาครับสามารถมาที่ call center ของธกส.ได้ที่หมายเลข 025550555 ก็จะได้รับข้อมูลแล้วก็แจ้งข้อมูลกับพนักงานที่จะรับสาย
เมื่อทุกฝ่ายร่วมกันบรรเทาปัญหาหนี้ในช่วงโควิด -19 จะทำให้บรรดาลูกหนี้ทั้งผู้ทำงานลูกหนี้กยศ.และเกษตรกร ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องการใช้จ่ายและการชำระหนี้ จะได้ร่วมกันฟันฝ่าปัญหารอบนี้ไปด้วยกันครับ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยอสมทครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ